ไปครับวันนี้ก็มีรถกับข้าวนะครับรถกับข้าวรถกับข้าวเราจะมาถอยรถกับข้าวกลับบ้านกันนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับคนที่ติดตามข่าวฟุตบอลรวมถึงเรื่อง TikToker ชื่อดัง และสำหรับท่านที่สนใจงานออกแบบตกแต่งภายในงานสถาปัตย์หรืออยากเรียน 3D Max และ Unreal Engine ก็สามารถติดต่อได้เช่นกันขอบคุณครับ ก็วันนี้ขับโตโยต้ามานะครับกดเพเลยปึ้ง นะครับ เอาถอยเอาใครมาแต่ตอนนี้เนี่ยถอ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 ยโอเคไป อีแต่นั่นก็จอดเอานั่นเฟอร์รารี่ ไอ้รถสปอร์ตใครเนี่ยขวางทางจริงเอ้ยจะรีบกลับบ้านไปรับลูกอายมาแย่งกันอีกไปแล้วแซง เลี้ยวเข้าโค้ง นะครับอันนี้ก็มีติวเตอร์นะครับสามารถเพื่อนๆเอามีเฟอร์รารี่มี F1 อีกเพื่อนๆสามารถเข้าไปเรียนหัดทำกันได้นะครับตามลิงก์ ที่บอกนะครับเอาปล่อยรถกับข้าวก่อน นะครับ เอารถกับข้าวแซงไปแล้วรถกับข้าวแซงไปแล้วว้าวว้ารถกับข้าวแซงไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยครับก็เพื่อนๆสามารถกดเรียนกดติดตามกันได้ที่หน้าช่องนะครับ อันนี้จะสอนทำเพื่อนๆสามารถไปสอนทำแล้วก็เรียนทำตามฟรีกันได้ที่หน้าช่องเลยนะครับวันนี้ก็เป็นรถกับข้าวสามารถทำเป็นรถพ่วงได้อะไรได้นะครับ สำหรับดีไซน์อาชิขอบคุณครับ